ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยต่างก็ยอมรับ3เงื่อนไข แต่ว่าก็ใส่เงื่อนไขของตัวปนๆเข้ามาด้วยนะครับว่าจะเอายังไงพรรคประชาชนอาจจะตัดสินใจไม่โหวตสนับสนุนทั้งสองพรรคเลย
อืม อืม
ซึ่งก็จะทำให้เกิดทางตัน
อืม
เพราะว่าตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ ยกเว้นว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยจะไปจูบปากกัน ซึ่งผมว่ายาก
อืม
ทีนี้เรื่องของกัมพูชาก็ต้องมองว่าตอนนี้คือปัญหากัมพูชามันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะหน้าหรอกผมเชื่อว่าในสถานการณ์ชายแดนเนี่ยทหารเขาจัดการได้ปล่อยทหารเขาจัดการเถอะเพราะว่าการเจรจาในช่วงนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลก็จะไปรับข้อตกลงอะไรกับกัมพูชาเนี่ยคงยากเพราะเป็นรัฐบาลชั่วคราว
ครับ อืม ครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์สมชายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
วันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้เจอกันวันหยุดนะฮะก็สบายๆนะฮะวันนี้อาจารย์สมชายก็ได้มีโอกาสที่จะมาคุยกันเรื่องหลายๆเรื่องนะฮะเรื่องที่เราต้องคุยกันระดับแรกเลยคือว่า การเมืองในประเทศมันน่าจะมีสีสันอาจารย์บอกว่ามันมี PM 2.5 ในประเทศไทยด้วย ฝุ่นตลบยังไงครับอาจารย์
เนื่องจากนักการเมืองวิ่งกันเยอะ <laughs> วิ่งกันมากฝุ่นเลยฟุ้ง
<laughs>
PM มากขึ้นคือเวลาที่ไพ่นะมันไปอยู่ในมือพรรคประชาชนถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าพรรคประชาชน143เสียงไปหนุนทางฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนั้นก็ตั้งรัฐบาลได้สบาย ครับ
อืม
เพราะงั้นทุกคนก็พยายามจีบพรรคประชาชนแต่พรรคประชาชนมีเงื่อนไข3ข้อ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่ยากนะครับคือ1ต้องยุบสภาภายใน4เดือน
อืม ครับ อืม
2เนี่ยต้องตั้งกระบวนการที่จะมีการลงประชามติ ในการ
อืม
จัดร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะครับทั้งฉบับ
อืม
ประเด็นที่3คือพรรคประชาชนจะไม่ต้องการร่วมรัฐบาลแต่จะเป็นฝ่ายคอยตรวจสอบ นะครับอันนี้ก็เป็น3เงื่อนไขแต่ตอนหลังได้ข่าวผมยังไม่ได้รายละเอียดก็คือว่า
อืม
มีการยื่นเงื่อนไข2ข้อเพราะว่า
อืม
ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยต่างก็ยอมรับ3เงื่อนไขแต่ว่าก็ใส่เงื่อนไขของตัวปนๆเข้ามาด้วยนะครับ
อืม อืม
ว่าจะเอายังไง ทาง
อืม
เพื่อไทยเนี่ย ได้รับการตอบรับโดยเขาส่งตัวแทนก็คือลูกคุณสนอเทียนทอง
อืม
มาซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับเล็กนะความจริงอย่างเงี้ยมันต้องให้เกียรตินะคุณระดับภูมิธรรมต้องมาอีก เขาก็ติงๆนะเสียงทางคุณช่อบอกว่า
อืม
ไอ้คราวที่แล้วขนาดคุยกับหมอชลน่านแล้วก็ยังเบี้ยวกันได้ใช่ไหมเพราะครั้งนี้ก็เลยเอ๊ะส่งระดับนี้มาเนี่ยจะเป็นยังไงจะรับได้ไหมยังไงก็เขาอาจจะเสนออีก2ข้อเพื่อเป็นข้อผูกมัดก็ได้เนาะผมไม่รู้
คุณนาถ
จะไม่รู้ว่าคืออะไรส่วนทางภูมิใจไทยบอกรับหมดสัก3อันนั่นแหละใช่ไหม แล้วก็ จะดำเนินการต่อเนื่องไป ทีนี้ปัญหาว่า ท่าทีจะเป็นยังไงจะเชื่อได้ไหมเพราะว่าไอ้เงื่อนไขเหล่านี้ก่อนเข้ารัฐบาลก็อาจจะรับได้หมด ถึงเวลาก็เบี้ยวกันอีกเหมือนที่เคยเบี้ยวกันมาแล้ว
อืม
ที่ประชาชนโดน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องคิดหนักพอสมควรแต่ยังไงก็ตามเนี่ย สมมุติว่าโหวตแล้ว ตั้งรัฐบาล เมื่อมีนายกแล้วประมาณหลังจากแถลงนโยบายเนี่ย30 วันเนี่ย ถ้าไม่มีท่าทีชัดเจนเลยเรื่องนี้เขาก็อาจจะเสนอขอ ลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้นะครับภายใน30
ครับ
วัน1 ใน 5สามารถยื่นได้ ก็อันนี้ก็ต้องดูกันไปฝ่ายตรงข้ามแน่นอนสมมุติเขาไปเข้ากับเพื่อไทยฝ่ายภูมิใจไทยก็ต้องมารวม
อืม
กับทางฝั่งนี้เพื่อจะล้มรัฐบาลในภายหลังถ้าหากว่า
อืม
มันมีอะไรขัดข้อง ในทางกลับกันเหมือนกันถ้าเขาไปรวมกับภูมิใจไทย ถ้าภูมิใจไทยเบี้ยวเพื่อไทยก็ต้องมาร่วมกันโจมตีแต่ว่าประเด็นเนี่ย
อืม
ผมว่าจุดร่วมที่มันน่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็คือว่าทางเพื่อไทยเนี่ย หนึ่งเนี่ยดูตัวนายกนะคุณชัยเกษมเนี่ย
ครับ
แกเป็นคนที่แข็งแข็งอ่ะ
อืม
เพราะงั้นไอ้ความแข็งแข็งของแกถึงแม้ว่าจะถูกมีนินทาว่ามีปัญหาเรื่องทุจริตอะไรก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไปเป็นอดีตอ่ะไม่มีใคร
อืม
perfect หรอก
อืม
ไอ้ความแข็งของแกเนี่ยมันจะทำให้แก ทางพรรคอึดอัด เพราะว่าผู้บงการข้างหลังเอาคุณทักษิณเนี่ยก็ย่อมพยายามจะบงการอ่ะเนาะให้ทำอย่างนู้นทำนี้
อืม อืม
ซึ่งแกอาจจะไม่ค่อยยอมไอ้ประเด็นเนี้ยมันก็จะทำให้
อืม
ทางมีความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยก็อยากจะยุบสภาเร็วๆเพราะว่า
เออใช่ๆเขาก็บอกเหมือนกันอยากจะยุบเร็วๆ
ไม่อยากให้คุณชัยเกษมอยู่นาน
ตั้งมาเพื่อยุบอะ
ใช่ไหม ใช่ทีนี้ทางด้านนี้ด้านคุณทางคุณภูมิใจไทยทางเสี่ยหนูเนี่ยนะ
ครับ
ก็ดูแล้วก็คือท่าทีท่านเป็นคนคล่องอ่ะ เพราะงั้นอยู่แล้วอาจจะเพลินอ่ะอยากอยู่นานๆหน่อย
อืม อยากยืด
เพื่อเคลียร์อะไรต่ออะไร
อืม
นะครับ
อืมๆ
แล้วก็ในทำนองอีกประเด็นหนึ่งถ้ามานับหนักมาทางเพื่อไทยนี่ก็ต้องมองที่ว่า มีประเด็นที่มันจะเป็นอันตรายต่อภูมิใจไทยคือเรื่องฮั้วสว
อาคดี
เรื่องเขากระโดงนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่คดีสวเนี่ยมันจะไปผูกพันต่อฐานอำนาจทางการเมืองของภูมิใจไทย
เออ อืม
เพราะถ้าสวพวกนี้ไม่ถูกตีตกเนี่ยภูมิใจไทยต่อไปจะมีอำนาจมากเลยจะตั้งองค์กรอิสระได้เยอะแยะเพราะมันตั้งโดยสว
อืม จริง จริง
ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าประชาชนอาจจะมองอย่างนี้แต่มันก็เป็นไปได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า พรรคประชาชนอาจจะตัดสินใจไม่โหวตสนับสนุนทั้งสองพรรคเลยทั้งสองกลุ่ม
อืม อืม
ซึ่งก็จะทำให้เกิดทางตันเพราะว่าตั้งรัฐบาลกันไม่ได้ต้องยื้อกันอยู่ยกเว้นว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยจะไปจูบปากกันซึ่งผมว่ายากเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
อืม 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 อืม
ถอนตัวตอนที่อุ๊งอิ๊งกำลังมีปัญหาเนี่ยถือว่าหักหลังกันอย่างแรงนะครับ
อืม
เป็นเรื่องหักหลังทางการเมืองเป็นเรื่องปกติ
อืม
อันนี้ก็ประเด็นแต่อีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องโต้เถียงกันก็คือว่า ทางคุณภูมิธรรมบอกว่าเขายังมีดาบสำคัญนะ
ครับ
ก็คือการยุบสภา ซึ่งตรงนี้ก็มีความเห็นขัดแย้งกันคือวิษณุบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดนี่เพราะงั้นจะยุบก็ได้นี่ประเด็นแรก
อืม อืม
อันที่สองเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็มีมติที่จะมอบอำนาจให้ภูมิธรรมเนี่ยทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งยุบสภา
อืม อืม
แต่ว่าสำนักงานเลขาธิการกฤษฎีกาทวงว่าอันนี้มันเป็นอำนาจเฉพาะตัว
อืม
มันไม่ได้เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมมันถ่ายโอนก็ไม่ได้
อืม
เรื่องนี้ก็ต้องไปตกที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละ แต่ว่าจะไปปรึกษาศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ใช่ที่ปรึกษา
ครับ ใช่
คุณต้องทำไปเลยแล้วก็ยื่นเรื่อง
เรื่องยังไม่เกิดเรื่องยังไม่เกิดเรื่องยังไม่เกิด
เรื่องยังไม่เกิดใช่ไหมก็ต้องทำให้มันเกิดเรื่องอันนี้การเมืองมันก็จะ ยืดเยื้อไปพอสมควรแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ทั้งภูมิใจไทยและเพื่อไทยค่อนข้างจะเห็นตรงกันกับเรื่องของความไม่พึงพอใจในเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็อยากจะแก้กันอยู่แต่คราวที่แล้วก็ไปเบี้ยวเขาว่าเพื่อไทยนะ
อืม
ความจริงอยากจะแก้เพราะว่า
อืมๆ
ตอนนี้ตัวเองก็โดนนี่ก่อนนั้นก็มาพูดเรื่อง9คนปลดคนเดียวได้ซึ่งคนเดียวเนี่ยได้รับสนับสนุนเป็นล้านทำนองนั้น
ครับ อืม
แต่คุณจะมาปฏิเสธเรื่องเหล่านี้มันได้ยังไงคือทั้งเพื่อไทยแล้วก็ทั้ง
อืม
พรรคประชาชนบอกว่า ไม่เห็นด้วยนะกับประเด็นนี้แต่อีกหลายประเด็นนะในรัฐธรรมนูญเพราะเขาอยากแก้ทั้งหมด แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่า
อืม
คุณมาติงตรงนี้ว่าไม่เอาเรื่องนี้อย่างเดียวมันได้ไงในเมื่อคุณรับกติกาเข้ามาตลอดตามรัฐธรรมนูญนี้เลือกตั้งมาตลอดพอมาถึงตรงนี้บอกว่าพอจะเสียบอกไม่เอาไม่เอามันไม่ดีก็เดี๋ยวก็ว่ากันดิแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็แก้ไขไป
อืม อืม ครับ
แต่มันยังมีประเด็นงอกมาอีกอันคือทางเพื่อไทยเนี่ย มีการเสนอว่า จะใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ชั่วคราวก่อนไหมแล้วค่อยไปแก้
อืม
ตามที่ได้ฟังจาก
อืม
ทางพรรคประชาชนบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเขาต้องการแก้ทั้งฉบับ เพราะงั้นก็ต้องมาตั้งสสรใช่ไหมแต่การทำประชามติหรือการตั้งสสร
อืม
มันต้องเกิดหลังจากการเลือกตั้งแล้วคือหมายความว่าตอนนี้เตรียมกระบวนการให้หมด
อืม
แต่ว่าในการลงประชามติ หรือการตั้งสสรให้เกิดจากหลังเลือกตั้งทั่วไปแล้ว ซึ่งมันก็ต้องอยู่หลัง4 เดือนที่ว่านี่ครับคือรัฐบาลเนี่ยสมมติว่าใน4
อืม
เดือนยุบสภาต้องรักษาการไปอีก3 เดือนในการเลือกตั้งถูกไหม
อืม
เพราะงั้นระหว่างรักษาการเนี่ยก็มีการเลือกตั้งก็ต้องเตรียมการต่อเนื่องไปอีกเพื่อให้มีการลงประชามติ
อืม
และการ ตั้งสสรหลังจากมีการเลือกตั้งทั่วไปคือหลัง3 เดือนเพราะงั้นรวมไทม์ไลน์แล้วมันก็ประมาณ7 เดือน นะครับจากนี้ไปคือรักษาการไป4
อืม
เดือนแล้วบวกทั้งประกาศยุบสภาอีก3 เดือนที่จะมีการเลือกตั้งก็ตั้ง7 เดือนหลังจากนั้น เมื่อเลือกตั้งทั่วไปเสร็จก็จะมีการลงประชามติเพื่อเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีการพ่วงคำถามเลยก็แล้วแต่เชื่อว่าในระหว่างการเลือกตั้งเนี่ยต้องมีการนำประเด็นของรัฐธรรมนูญมาหาเสียงกันด้วยครับอันนี้คือการเมืองไทย
จริง
แต่ว่าทีนี้เรื่องของกัมพูชา
อืม
ก็ต้องมองว่าตอนนี้
ครับ ครับ
คือปัญหากัมพูชามันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะหน้าละ มันไม่ได้จบเร็วๆต้องใช้เวลาเพราะงั้นไอ้ไปแก้ไขรัฐบาลอะไรก็แก้กันไป
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าในสถานการณ์ชายแดนเนี่ย
อืม
ทหารเขาจัดการได้ก็ปล่อยทหารเขาจัดการเถอะเขาจะประกาศกฎอัยการศึกหรือดำเนินการอะไรก็ให้เขาดำเนินการไป
ครับ
เพราะว่าการเจรจาในช่วงนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลก็จะไปรับข้อเสนอหรือรับข้อตกลงอะไรกับกัมพูชาเนี่ยคงยากเพราะเป็นรัฐบาลเป็นรัฐบาลชั่วคราว ครับก็ไม่ได้มีสาระอะไรแล้วกับกัมพูชาเองเท่าที่ทราบเวลานี้ก็เกิดความขัดแย้งการเมืองภายในประเทศพอสมควรและการแทรกแซงของมหาอำนาจก็
ครับ
รุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็คงจะ อย่างมากก็มาแย่ๆไทยอ่ะแต่จะเปิด
ครับ
เกมใหญ่ๆในผมคิดว่าคงยังไม่มีประเด็นอะไรที่จะมาเปิดกับไทยเพราะว่าจะทำให้มีแต่สูญเสียมากขึ้นครับ
อยากให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อนิดหนึ่งนะฮะในความเห็นของส่วนตัวของอาจารย์เนี่ย ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย ถ้าจะแก้เนี่ย อาจารย์มองว่ามันต้องแก้ทั้งฉบับแล้วก็แก้ให้มันเหมือน คล้ายๆอดีต รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีไหม หรือจะแก้ยังไงเป็นแนวทางแก้จะแก้ไปทางไหนที่ว่าจะแก้เนี่ยมันแก้แบบไหนถึงจะถึงว่าดี
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอก ใช่ไหมไอ้40เราก็ว่าดี
ครับ
แต่สุดท้ายมันก็มีช่องโหว่คือการเข้าไปครอบงำองค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นปัญหาทีนี้ตรงนี้เราจะแก้กันยังไง
นั่นดิ
หลายเรื่องแต่ประเด็นหลักที่ผมอยากเห็นและอยากให้ทำก็คือการที่ ทำอย่างไรเนี่ยที่จะออกกฎหมายที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้มากขึ้น
อืม
เพราะทุกวันนี้เหมือนกับพอรู้เรื่องเขาแล้วเนี่ยมอบอำนาจเขาไปหมดเลยสสเขาก็ไปทำหน้าที่เขารู้สวเขาก็ทำหน้าที่เขาโดยที่ไม่ได้สนใจประชาชนแล้วเลือกแล้วนี่จ่ายตังค์แล้วจบ
อืม อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องทำให้กระบวนการประชาชนนี่เข้มแข็งขึ้นเพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลได้มากขึ้น
อืม
ครับจะโดยอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องไปคิดเอานักกฎหมาย
อืม
ในความเห็นผม ส่วนเรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญผมก็มองว่าจริงๆถ้าดูในอเมริกานะ ศาลรัฐธรรมนูญเขาเนี่ยเขาไม่มีหน้าที่จะไป
ครับ
ปลดใครหรอก เขามีหน้าที่ตีความว่าไอ้ที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำสั่งไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นมติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ครับ ครับ
เขาจะบอกแค่นี้มันขัดไม่ขัดนะฮะส่วนในกระบวนการที่จะไปจัดการเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องเช่นจะปลด
อืม ครับ
ประธานาธิบดีเขาก็ให้เป็นเรื่องของสภา นะครับไป
ครับ
impeach ก็ว่ากันไปแต่ว่า สำหรับเมืองไทยเนี่ยถ้าให้สภาเป็นคนตัดสินน่ะรัฐบาลไม่มีทางถูกปลดหรอกครับเพราะว่า
ครับ ไม่ รัฐบาลเป็นสังคมสสอยู่
ก็เขา ก็คุมสสอยู่อ่ะใช่ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะงั้นมันก็ต้องมีกระบวนการอื่นก็อย่างยกตัวอย่างเช่นเป็นไปได้ไหมว่าศาลฎีกาเนี่ยให้แบ่งเป็นสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งเรื่องคดีความก็ว่ากันไปโดยตรงแล้วแพ่งอาญาอะไรว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยคอยตัดสินคอยบอกว่าไอ้ที่ทำเนี่ยมันผิด ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ผิดทำไปเลยแต่ว่าไม่ต้องมาตั้งศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญก็ยังจะอยู่ในอิทธิพลของกระบวนการของการเลือกตั้งอีกใช่ไหม
เออ ใช่ๆ ว่าคนตั้งศาลรัฐธรรมนูญคือใครอีกอะ
ก็ใช่ใช่ไหมมันก็คือสวและสวก็มาจากการเลือกตั้งแล้วก็พวกนี้ก็หนุนกันเข้ามาใช่ไหม
เออ เออ
อันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะงั้นถ้าให้ศาลฎีกาทำแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะอาจจะแบ่ง
เออ
ครึ่งส่วนหนึ่งให้เป็น expert เลยทำเรื่องนี้คอยชี้อย่างเดียว
อาๆ เออๆ
แต่นี้ถ้าเผื่อว่าชี้ว่าผิดแล้วเนี่ยกระบวนการลงโทษจะทำไงต้องว่าอีกเรื่อง
ต้องไปถึงศาลอีกศาลไอ้เขาเรียกศาลทุจริตอืมอะไรประมาณนั้น
อาจจะศาลทุจริตคดีอาญานักการเมืองอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
อาๆยังก็รับได้โอเคก็ศาลฎีกาทุจริตเออ
อ่า อย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งไม่ต้องไปโยงกับการเมืองใช่ไหม
ใช่
ว่าถ้าการเมืองเข้ามาแล้วมีปัญหา
ผมกำลังอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่งอะครับไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆเขาว่าศาลรัฐธรรมนูญก็คือตีความรัฐธรรมนูญเนาะ เรามาใช้ผิดประเภทเนาะผมอย่างยกอย่างเช่นผมดูของเกาหลีใต้เนาะ มีคนหลายคนเขาบอกว่าเกาหลีใต้ก็ใช้ศาลรัฐธรรมนูญนะในการปลดประธานาธิบดีนะแต่เขาพูดไม่หมดไง คือ สภาเป็นคนส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอีกครั้งหนึ่งเพื่อความรอบคอบ
ได้
หมายความว่าสภาลงมติแล้วว่าคนประธานาธิบดีมันผิด แต่เพื่อให้ balance อำนาจกับสภาเนี่ยสภาอาจจะเป็นพวกที่แบบอะไรอะสุดโต่งไปหรือเปล่าเราก็เลยไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่ใช่ไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ว่าสภาทำถูกหรือเปล่าแต่บ้านเราไม่มีนี่ บ้านเรานี่ไม่ใช่ว่าสภาตรวจแล้วว่า ลงมติเสียงข้างมากว่ามีปัญหาแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญ แต่บ้านเรานี่ใครก็ได้ ตาสีตาสายื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีเลยว่าผิด
ใช่ อันนี้ก็เป็นปัญหาแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นนะ ผมก็ว่าเรื่องก็จะไม่ผ่านสภาขึ้นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหรอก
ก็ไม่มีทางผ่านไงก็แต่ว่าที่ว่าเกาหลีใต้ที่มันผ่านขึ้นไปได้เพราะ ประธานาธิบดีแม่งผิดจริงอะ
ก็ผิดจริงไงผิดจริงแต่ว่าไอ้
แล้วเขา เออ
สภามันมีมติใช่ไหมเพราะฝ่ายค้านเสียงมันมากกว่าใช่ไหม
เออ ก็
มันมากกว่าเสียงรัฐบาล
เพราะว่าตอนที่เลือกตั้งไง คนมันเกิดว่าไม่ชอบประธานาธิบดีก็เลยไปเลือกพรรคฝ่ายค้านให้มากขึ้นไง
ใช่ใช่ไหมเพราะงั้นมันก็เลยส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญได้ใช่ไหม
อื ม <chuckles> ใช่ๆ
ใช่ไหม แต่ถ้ามาเป็นเมืองไทยอาจจะไม่ส่งก็ได้มีมติว่าโอ้ย
<chuckles> ก็ไม่ส่งเลยไม่มี
เออ
ไม่ส่งไม่ได้
เออ
มันไม่ถึง
จะไม่ส่งก็ได้เนี่ยเออถือว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ทำไม่ทำ
อืม เออ แต่ก็ถูกต้องนะผมก็ว่า
มันก็เป็นไป
ต้องให้ประชาชนเป็นคนตัดสินก่อนว่าคนคนนี้เนี่ยมันผิดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ศาลอย่างเดียว อาจารย์คิดว่ายังไงครับก็มันมีสภาไปทำไมถ้าสภาตัดสินอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นข้อโต้แย้งที่มีเหตุผลนะครับถึงผมถึงบอกว่าถ้างั้นก็โยนให้ศาลฎีกานี่แหละเป็นคนตัดสินดีไหมว่าผิดไม่ผิด
อืม อืม ครับ
ถ้าผิดแล้วปั๊บก็ส่งเรื่องมาให้
อืม
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง
สภา แล้วก็จะผ่านสภาไหมถ้าจะปลดคนเนี่ยควรจะผ่านสภาไหมคือ
แล้วถ้าสภาเกิดขัดแย้งกับศาลว่าไง เออ
ก็ต้องเอาสภาเป็นหลัก
สมมติ
สภาต้องใหญ่อะเออสภาต้องใหญ่อะถ้าสภาไม่ใหญ่
สภาเป็นหลักใช่ไหม เพราะฉะนั้นสภา ถ้าสภาใหญ่เนี่ยผมเป็นรัฐบาลเนี่ยเสียงผมข้างมากอยู่แล้ว ใช่ไหมเสียงผมข้างมากอ้าวศาลตัดสินบอกผิดแต่สภาบอกว่าไม่ผิดครับเพราะว่าเป็นพวกผมอ่ะพวกรัฐบาล
อืม อืม ไม่ครับมันต้องผ่านสภาก่อนสิถ้ามันผ่านศาลก่อนมันก็จะกลายเป็นขัดแย้งอำนาจกันมันจะเป็นว่า
สมมติว่าผ่านสภาถ้าเป็นพวกผมถูกไหมผมเป็นรัฐบาล
ก็ไม่ขึ้นถึงศาลแน่นอน
สภา ก็ไม่ขึ้นถึงศาลแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
อืม
มันไม่มีประโยชน์ไอ้นี่เขาจะ
ก็ต้องให้ประชาชนตัดสิน
ใช่ใช่ป่ะทีนี้ถ้างั้นต้องมีศาลประชาชนหรือเปล่า หรือว่ามี
โอ้ไม่เอาแล้วครับศาลไม่เยอะไปครับเยอะ
เออ
เยอะ
หรือว่ามีหรือมีสภาประชาชนไหมที่จะตัดสินเออ ใช่ไหม
ผู้นำมีปัญหามีอย่างเดียวเลือกตั้งแล้วก็คุณก็ต้องไม่เลือกเขาแล้วเท่านั้นเองวิธีดีที่สุด
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของประชาชนไงที่ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าจะแก้เนี่ยมันต้องแก้ที่ประชาชนเป็นหลักด้วยใช่ไหมถ้าเขาเอาเงินมาซื้อแล้วคุณก็
ครับ
ให้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ไหวละใช่ไหมแต่ถ้าคุณมีวิจารณญาณที่จะพิจารณาและขณะเดียวกันคุณมีอำนาจตรวจสอบเมื่อตรวจสอบไปแล้วเนี่ย เห็นว่า รัฐบาลมันไม่ชอบมาพากลเนี่ยคุณก็สามารถจะยื่นเรื่องราวที่ให้มีการตัดสินน่ะ หรือการ impeach หรือการ
อืม อืม
ปลดรัฐบาลก็ได้อะโดยอันนี้ถือว่ามาจากประชาชนอ่ะที่ดำเนินการ
อืม อืม จะถามอาจารย์ที่วิเคราะห์ต่อนะครับถ้าสมมุติว่าเราได้นายก ถ้าในใจอาจารย์เนี่ยในใจชอบที่จะให้ฉากทัศน์มันออกมาเป็นแบบไหน
คือตอนนี้มองไปยังไม่เห็นใครเลย
อืม
พูดจริง
ไม่อยากได้ใครเลย
ไม่ว่าจะเป็นใครในปัจจุบันเนี่ยไม่อยากได้ทั้งนั้นไอ้ที่ปรากฏหน้านะและแม้กระทั่งบางคนที่มาเสนอตัว
อืมอืม
บางคนเสนอตัวถึงขนาดว่าจะไปยุให้ทหารยึดอำนาจอ่ะแล้วตัวเองอยากจะเป็นนายกก็มี
อืม อืม อืม
นะครับหรือมายุให้ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อจะได้เข้ามาคุมการเมืองผมก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันผิดช่องทางคือจริงๆทหารเนี่ยมีหน้าที่สำคัญคือต้องเป็นอินพุตในระบอบไม่ใช่เอาพุต
อืม อืม อืมอืม
หมายถึงว่าต้องเป็นตัวกลไกสำคัญที่จะสนับสนุนระบอบนะครับไม่ใช่เป็นตัวที่ออกมาควบคุมระบอบอีกทีนึงก็คือมาเป็นรัฐบาลไม่ใช่นะครับเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของทหาร
อืม อืม
เพราะงั้นประเด็นเหล่านี้มันต้องพูดกันให้ชัดเจนว่าบทบาททหาร
อืม
มีอย่างไรในหน้าที่อันนี้การเป็นอินพุตเนี่ยการค้ำประกันระบอบเนี่ยสมมติว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยว่าเราต้องปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
ทหารก็ต้องออกมาคอยปกป้องระบอบประชาธิปไตยครับไม่ใช่มาล้มระบอบประชาธิปไตย ทีนี้ถ้าการทำของรัฐบาล มันเฉยไปในทางที่ไม่เป็นไปตามประชาธิปไตย ทหารก็จะต้องมีบทบาทที่จะ มาเป็นตัวคานอำนาจและมีตัวเปลี่ยนแปลงได้เพราะในประเทศอย่างเราเนี่ยเราจะไปเอาประชาธิปไตยเหมือนเมกามันคงไม่ได้เนาะไม่เหมือนกันนักอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่ามันน่าจะคิดกันในถึงบทบาทนี้นะครับว่า
อืม ครับอืม อืม
ทหารควรมีบทบาทในการค้ำจุนระบอบการปกครอง สมมติว่าประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าอ้าวเราจะเอาระบอบการปกครองแบบ ราชาธิปไตยใช่ไหม
อืม
ก็ถ้าจะเป็นอย่างนั้นทหารก็ต้องปกป้องระบอบราชาธิปไตยซึ่งจะต้องเป็นราชาธิปไตยที่มีทศพิธราชธรรม
ต้องทำตาม อืม อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีทศพิธราชธรรมมันก็ต้องมี
อืม
ตัวกำกับใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าในทางการเมืองในอุดมคตินี่เพลโตก็เคยสร้างโมเดลว่าเขาเห็นด้วยกับระบอบ
อืม
republic ของเขาเนี่ยที่มีกษัตริย์ปกครองเขาเรียก
อืม
philosopher king เพราะงั้นในประเด็นเหล่านี้ ผมว่ามันต้องถกกันให้กระจ่างว่าแล้วเราจะเอาไงเพราะว่าไม่ใช่ว่าระบอบประชาธิปไตยมันจะดีไปทั้งหมดนะแต่ว่าอาจจะท้วงติงได้ว่าเป็นระบอบที่เลวที่สุดก็ได้แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยอาจจะเป็นระบบที่ชั่วร้ายน้อยที่สุดก็แล้วแต่ความคิด
ครับ อืม
ใช่ไหมซึ่งท่านพุทธทาสก็เคยให้ความเห็นว่าประชาธิปไตยมันอาจจะเป็นระบบที่เลวที่สุดก็ได้ถ้าสมมติเราตัวอย่างนะโจร 500คน
อืม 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 อืม
มาโหวตกับพระหนึ่งรูปเนี่ยโจรโหวตชนะเสมอ
อืม
<laughs> นี่คือระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมแต่ถ้าพระ500คนมาโหวตกับโจรหนึ่งคนเอาพระก็ชนะ
ครับ อืม
เพราะงั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไอ้ที่เรามาเถียงที่ปลดนายกนี่ก็เพราะเรื่องจริยธรรมใช่ไหมผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้
อืม อืม
ก็คือประเด็นเหมือนกันที่จะต้องมาพิจารณาว่าเราจะทำยังไง
อืม
ที่จะใช้
อืม
เรื่องคุณธรรมจริยธรรมมาเข้ามากำกับในการปกครองได้ดูคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญดิ6 เสียงผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอีก3 เสียงบอก
อืม อืม
ผิดจริยธรรมแต่ไม่ร้ายแรง แล้วคนก็เริ่มไปด่าหาว่าเขารับขนมหรือเปล่าแต่ว่าดุลพินิจของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่
อืม
เช่นเขาอาจจะมองว่าคุณอิงเนี่ย
อืม
เธอซื่อบริสุทธิ์ไง
อืม
เธอไม่ได้ตั้งใจจะผิดจริยธรรมแต่เธอซื่อบริสุทธิ์เพราะงั้นศาลอาจจะมองว่าเนื่องจากเขาซื่อบริสุทธิ์อ่ะเขาก็เลยไม่ได้มีเจตนาจะละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่มันละเมิดนิดหน่อย
อืม
ก็เป็นไปได้ใช่ไหมสักวันศาลท่านอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินเขานะ
เออ
แต่ว่ายังไงก็ตามก็มันก็ถูกของทั้ง ประชาชนและก็พรรคเพื่อไทยที่บอกว่ามันตัดสินในเรื่องจริยธรรมมันยังไงมันมาตรฐานจริยธรรมอยู่ตรงไหน
เขาบอกว่าเผด็จการเนี่ยบางทีไม่ใช่ไม่ดีนะใครจะไปด่าเผด็จการเยอะๆนะเผด็จการกลับเป็นวิธีปกครองที่ดีนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าปกครองได้ผู้นำที่ดีจริงนะเจ๋งจริงนะเผด็จการมันเร็วมากเลยนะทำงานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จเลย
ใช่
แต่ประชาธิปไตยนี่เถียงกันแทบตายเถียงกัน3ปียังไม่ได้ทำเลย
อืม
ข้อดีมันก็มี
ก็ไม่ได้คัดค้านแต่เราจะหาคนดีอย่างนั้นหรือคนที่พออยู่ไปแล้วเหลิงอำนาจมันก็ยากเหมือนกันถูกไหม
อืม ใช่ๆๆ
มันก็เป็นไปได้ตัวผู้นำเองอ่ะอาจจะบริสุทธิ์ใจแล้วมีคนเป็นคนดีนะแต่ไอคนแวดล้อมอ่ะ
อืม
ที่ไอคนที่ชงเรื่องล่ะเพราะตัวเองไปรู้ทั้งหมดไม่ได้แต่ว่า
อืม อืม อืม
ถ้ามีผู้ช่วยเป็น AI เนี่ยผมว่าก็ไม่เลวเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ทับซ้อนใช่ไหม
เออ เออๆจริงๆๆ
มันก็ไม่เลวหรอก
อาจารย์ครับอาจารย์เราคงจะต้องคุยกันอีกหลายยกนะครับเรื่องการเมืองไทยเอาว่าวันนี้เรามีข้อมูลแค่นี้เราก็อาจจะสรุปได้แค่นี้นะครับอาจารย์
แค่นี้ได้ครับ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร